เงินสามล้าน <laughs> ในกี้มันก็มีร้านนิยม
เออ
ร้านไฟนั่นอ้อนร้านยายหอม
คันคันคันเว้าคันเว้ามันยิ่งใหญ่เนาะ เออ
แม่นร้านแม่ยม
ติดหนี้สามล้านจักสิเอาไสไปใช้ติ
เอ้ย เออร้านไฟนั่น <laughs> จนลบมาถามหมู่
สามล้านที่ใช้นี่เบิดเนาะตายสิบ สิบชาติข้อยก็บ่มีปัญญาใช้ดอกติ
เงินสามล้านบ่ได้ใช้ เพราะว่าร้านมีร้านค้า
อ่า พู้นน่ะ โอ้ย อันนี้บ่มีบ่แม่นสปอนเซอร์หลักเดะนี่ แต่ว่าหากขาดมันบ่ได้คือกัน เออ บ่มี บ่มี เพิ่นบ่ได้จ่าย สปอนเซอร์บ่ได้จ่ายค่าโฆษณาให้นะ แต่ก็บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเดะ แต่ว่าหากก็กินอยู่ประจำนะ มันก็เลยติดกล้องมานำนะ บ่ว่ากัน วันนี้ อ่ะ เมนูรอบแลงเด้อบาดนี้ หลังจากเสร็จภารกิจยามมื้อแลงมาก็หาอยู่หากินเนาะ เออ บ่ บ่ต้องห่วงดอก
เก็บมาเบิดส่วนก็อีเหลือ
<laughs> กูก็ไปเห็นกูออนซอนเลยกูฮู้บ่ฮู้บ่อีก อ่า อีนางเลิศ เอานี่ผักเลีย
จ้าดังไฟไหมจ้า
ดีจังบัง โอ้ย
ดีจัง
อืม อ่ะ จะว่าหลายๆบ่หยังดอก เสี่ยเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้ เมนูมาอีกแล้ว
วงเดียว
ก็บ่ได้สนับสนุนให้หมู่สูกินกันจน
บ่บ่บ่
อืม
กินได้เฮ็ดงานได้เราน่ะ
โอ้ยลืมเก็บเอาพริกอ่อนมา
อยู่ไส
อืมนี่
กินพอกินข้าวกินน้ำแซ่บนั่นพอดีแล้ว
อ่า
นี่บักม่วงมันกัน
โอ้ยพี่ยามันว่าส้มมันว่า
มันต้น
เพิ่น
บ่บ่ได้ว่าสูงบักม่วงมัน
บ่
เจ้าบักจาวมา
ฝานเออ ฝานปึ๊บนี่แตกโป๊ะนี่ นี่
ปลาลัง
ฟ้าลั่นเห็นบ่
เออฟ้าลั่น
มียาตัวเราบ่ให้
แตกคามือเลย มันลั่นแรง
แม่นแม่น
มียาตัวหยังกัน
อืม
ร้านเนื้อบ่แม่นว่ามีแค่ร้านเดียวเดะ เจ้าเฮ็ดบ่ดี
อืม
ข้อยบ่ง้อเจ้าเลยเดะ
อืมแล้วมันสาย
เจ้าเฮ็ดน่ะ เจ้าบ่ข้อยไปตั้งแต่
อืม
พู้นเดะ โอ้ เพี้ยตัวตัว
อ่าทั้งไปบุญที่เห็นขึ้นโน่นบัดบาก
นี่เพี้ยบ้านเราเลยล่ะ
อืม
มองไอ้เอ็นซื้อของเก่า
อืม
มาจากพกมัน
ไอ้ร้านแขกอะตอนนั้นมันยังแยกเครื่องในขายต่างหาก
โอ้แยกส่วน
คืออันเครื่องในคือขายแต่เครื่องใน
อ่า
อืม
อ่อมเนื้อ
ที่เอาอัน
ใส่ผัก
มันแล้วแม่นแล้วแต่
ร่วมกัน
ใส่
ผู้
มันบ่ปาน
ผักคุณเลิศมานี่
เขาสิ แล้วแต่พ่อค้า
ครับ
ใส่ผักคุณเลิศ
กันเขาสิเฮ็ดแนวใดจังซี่นะ
แม่น
อ่า จ่าเพิ่นกำลังมาเร่งไฟ
เครื่องในเขาก็ขายเฉพาะเครื่อง
คนดังเลยนี่
คนดังมานี่
ใน
ครับ
รู้จักคนดัง
นี่คนดัง
ดังไฟ
มันคือบอก
ดังไฟ
ตัวเห็นบอกมันตายเลยสั่งแต่ตับอย่างเดียวเลยบอก
คนดัง ดังตลอดอืมบ่มีตกบ่มีแผ่ว
ปล่อยตับไปมาตายซ้ำ <laughs> กินแต่ตับหลาย
อีพีใดก็เพิ่นดังเดะ
เฮ็ดบ่
อืม
มันบ่สั่งหยังเย็นดีแล้วเนาะตามเนาะมีแห้งช่วยๆแล้วคนคนแข็งแรงเนาะ
อืม
อ่า
ดู
ซอยบาดนี้ พู้น
มันฮ้อนมันสิเย็นๆ
ใส่ขี้เพี้ย ตัวตัว
นอน
บ่ได้ห่มห่มซุมื้อบ่ได้ห่มเลยซุมื้อบ่ห่มห่ม
มึงปิดเอาเองหรอกเขาว่าเดิมปิดหรอกมึงก็มาใส่พัดลม
ห่มบ่ได้แก้เสื้อนอนฮ้อนแล้วอะ
บ่บ่
เอา
เปิดพัดลมแล้วฮ้อน
บ่ห่มมือ
อืม
บ่ห่มเมือน
จะเป็นฮ้อนบ่
บอกพัดลมเอาบ่
จวดจวด
ใจเอามึงฝาพัดลมได้บ่ลองมึงหรอกับมึงถ้าบ่ว่า
เหมือนเช่นเคยครับทีมงานครับ
ก็ปิดแล้วพูดแล้วก่อนสิแจ้งเลยตีสองตีสามมันเย็นๆก็ปิด
มันเย็น ปีแล้วเฮาแจ้งแล้วจึงปิดเฮาลุกขึ้นนึ่งข้าวปิดเต็มพวกล่ะมันจะมันโอเคแล้วมันเย็นน่ะหน้าห้องเฮามันเย็น
อืม จวด เสวนากันยามร้อนเนาะคือว่าน่ะบู๊
ห่อนนี่เว้ยเนาะ ห่อนนี่เลย
อืมหอนมาท้องมือ
โอ้ย เอาแม่
อืม
ไปสู้ของจริงเลยฮะ
หน้าร้อนมาแล้วบาดนี้
ไปไปก็จมกันแต่แนวเดียวเลยจมแตะห่อนตอนนี้
ทรมาน บ่ร้อนมันก็หลายกว่า
เขียดแถว
ร้อนมันก็
ตาวิจาอู้มีตัวใหญ่วิจา
ร้อนมันก็หลายกว่าหนาวนั่นล่ะหนาวอีแปะบ่กี่มื้อนี่
เขียด นี่แถวเถียงอันตาจ้ะ
มันว่ากันไปไต่แนวมาสูก็ได้
คู่คู่เลย
ก็มาออมกินเนี่ยเป็นหยัง
อันใดเขียด
โอ้ สายตาดีว่ะ
ออมใส่ผักกินขมเนาะเออ
โอ้
ขัวเนื้อเด้มื้อนี้แซ่บ
หัวอยู่กุยพาดสดกระจ้างกับเหนียวเมื่อเด้เห็นบ่
เฮ้ยบอกพี่จ้าไปเอา
เวียนเด้ หมูแล้วกูหุงไว้แล้ว
บ่เอากินข้าวเจ้าก็ได้กินกับอ่อมก็ได้
เสียดายข้าวเจ้า โอ้ข้าวเจ้าเนี่ยสุดยอดตัว
อ่าเดี๋ยว
เสียดายไว้กูหุงไว้นี่เวียนจ้าดำ
อ่อมเนื้อกับข้าวเจ้าว่าซั่น เอ้า ก็แซ่บคือกัน
มันก็ บ่เห็นนั่นก็ถือกันที่กัน
มันกินได้ยัง
ถือแนวกันพวก
มันจะกินได้บ่
พวกอ่อมพวกแกงสิกินได้บ่เหล้าตั้งสองขวด เสี่ยสนับสนุนมื้อนี้เสี่ยเพิ่นสนับสนุนมา
อืม
สนับก็สนับโพดผู้ไปซื้อก็ซื้อแต่เหล้ายังใครไปซื้อกับแกล้มมาอีกพู้นตั่ว
ว่าเขาบ่แพงดอกตามผู้กินที่ตายเนาะเนาะดำเนาะ
เออ
ก็ลากกิน พวกมันเขาได้ขายหรือเขาได้หมุนเลยหมุนเวียนเลย
ขามันฟุกก็ ฮ้วยคันมันผ่านนี่เราหมู่เราก็พอได้ใช้กันสืบมื้อไปบ่
ครอบครัวอยู่ อืมมันได้กินได้ใช้
บ่ต้องเอาหลายดอกอย่างน้อย ติดกระเป๋าได้ผู้ละมื้อละสองร้อยสามร้อยก็ยังใครได้เงินเข้าเดะบ่แม่นเงินออก
บาดนี้เป็นเดือนเป็นเดือนก็บ่มีไผถามจักเทื่อเว้ย รวมบางทีมีแต่เกียร์กับเกียร์บาด
ว้าวอ้าวตำเครื่องเด้เนี่ย
ตายเหี้ย
แซ่บๆมื้อนี้อ่อมเนื้อครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันตามประสาเนาะ
หากินยากเลยนะ
นี่แหละปรึกษากันเขาเรียกว่า
แล้วคนบ่อยากออกจากบ้านติดโควิดด้วย
มันอยากรู้แต่บ่มีเงินบาดมึงว่าเอา
เอ่อเป๊กกันนี่คือ
เงินก็หายาก
ปรึกษากันนะเขาเรียกว่ามา
เออ
ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้
มาประชุมกันแต่ละมื้อ
มันว่าเขาบ่อยากเลย
มาหา
เขาอยากแต่เงินเขาบ่มี
วิธีว่าเออแต่ละมื้อเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน มื้ออื่นสิเฮ็ดจั่งใดนะ
จักลูกสิไปโรงเรียนแหน่จักสิหยังแหน่บัดว่าไป
อืมบ่แม่นกิน นัวหัวม่วนกันธรรมดาเดะนี่ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำมาหากินกันครับ
มันต้องคือเห็นเขาเห็นเราเด้
อ้าว อุ้ยเดี๋ยว คนแฮงเว้ยเพี้ยนี่มักหลาย
เดี๋ยวมันหอดถอดเลย
อืม
โอ้เพี้ยคนดีแฮง
อืมเชื่อมันก็ถุงใหญ่เลยในตู้
เออ เฮ็ดเบิดแล้ว เออนั่นก็กรอกไว้มัน
อืม
เอาแช่ไว้หั่นละเพี้ย
ถุงเลยเนาะ
เอ้ยให้มาหลายประชดบ่ อ่าโอเคบาดดิ เข้าเครื่องเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว
เขียนบ่ร้านนึงเข้าไปมันก็
เห็นแล้วบ่
เฮ้ยโอ้ยคักแหล่งเนื้อที่ ที่เยอะที่สุดแล้วก็สดที่สุดต้องหั่นละสวยปานนี้ยังสดอยู่เด้
มันแคมมันละ
โอ้ยถึกแล้วถึกแล้ว
เมื่อจะแข่งก็ไปเอาหลานแขกนะ
อุ้ย ตัวตัว
อยู่โน่นมันบาท
อ่ะ ใส่น้ำตกเนาะ ตัวตัวลงน้ำตกคนๆ อ่ะใส่น้ำตกลงไปครับพี่น้อง อาจจะถ่ายตอนนั้นก็บ่ไอ้สดๆก็บ่ได้ติดเหลืองเขาติด YouTube ซุมื้อนี้เพิ่นก็มีกฎของเพิ่น เฮา YouTube น้อยๆเพิ่งเริ่มเกิดก็พอเข้าใจ ข้อมันอยู่ ช่วงที่เฮาถ่ายที่บ่มีคนติดตามน้อยๆมันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันติดตามหลายติ เขามาย้อนหลังครับอ่ะ คอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผมอ่ะลงผักแล้วพี่น้อง บึ้มลงไปโอเค
ลงพักเลยอ่ะ
ลงแล้ว
ลงแล้ว
นี่อุ้ยหอมอ่อมเนื้อ
แล้ว
โอ้ยงาคนเนี่ย
หน่อยๆ ตัวตัวเพราะเนื้อที่เหลือเฮาวงเว้นนี่ล่ะเฮาเฮ็ดกินกันแล้วก็มา จงไว้เพราะกินกับบ่เบิดวงเว้นนี่เบิด แซ่บ ช่วงนี้เจริญอาหารกันทุกคนอยู่เมื่อวานลาบเป็ดก็เบิด มื้อนี้ก็มาต่อไอ้อ่อมเนื้อ
ผู้ดีเว้ย
อืมน่ะบ่เชฟเชฟมื้อนี้ ช่วงนี้เชฟกำลังเข้าเข้าคล่องเด้ว่าหันเชฟหลุดแหน่จักหน่อย อืม
ออมเนี่ยใส่บักเกียเลยบ่
อ่อมเนี่ยใส่บัก
แหน่บ่เกลือ
ที่ได้กินเราไปนำจักหน่อยนะ โอ้ว่ามันแล้วล่ะเพิ่นว่าเมื่อกี้เพิ่นเลยแกงเนี่ยใส่บักเขียขาบักเขีย อ่อมเนื้อใส่บักเขียมันสิบ่ครบครบเครื่องครบครันนะพี่น้อง ก็เลย เอาใส่อีกรอบ ปุ้ยตัวตัว
รอบสอง
อ่ะมารอตอนสุกครับพี่น้องมาเนี่ย มาแซ่บมาฝากช่องเลยนะครับเด้อฝากติดตามสมปีสมปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งครับผม ฝากนะครับกับข้าวแรงทุกมื้อ ต้องมีทุกมื้ออยู่แล้วครับคอยติดตามกันซุมื้อครับ มื้อละคาบสองคาบก็ว่ากันไปแล้วแต่
มื้อนี้กินของดีทุกมื้อ
เอ่อเมนูครับอ่ารอติดตามครับผม
มื้อ มื้อใดบ่ได้กินกับเกีย
โอเคใส่คุณเลือดอีกรอบจ้า
ออมผัก บ่ว่าออมเนื้อเด้
เออออมเนื้อใส่ผักจ้า เออ
มันได้
โอเคอัดลงไปอ่าโอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยแล้ว
หางโตดมาเลย หางโตดท้ายมาโหลดมันดอก
ก็จะประมาณเดี๋ยวกินเพื่อครับผมเรียบร้อย
ไปเลย
เดี๋ยวกินเพื่อครับผมแซ่บๆน้องกันครับบัดที่นี่จบครับ